จับตาพ่อใหญ่แม้วเยือนอุดร เป่ากระหม่อม 24 พฤศจิกายน สู้ศึกอบจ.ในวันที่ 24 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ซึ่งก่อนหน้านี้มีนายวิเชียร ขาวขำนั่งเป็นนายกอบจ.อุดร แต่เจ้าตัวลาออกอ้างปัญหาสุขภาพ จึงต้องทำให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 60 วัน และเป็นที่น่าจับตาว่าพรรคใหญ่2พรรคส่งคนสู้ศึกในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะถึงแม้วิเชียรจะลาออกเนื่องจากปัญหาสุขภาพ ทุกคนก็รู้ว่าอดีตนายกอบจ.อุดรคนนี้เป็นเด็กเพื่อไทย ทำให้การลาออกในครั้งนี้เหมือนจะเปิดทางให้ป๊อป สราวุธเพชรพนมพร อดีตสสเพื่อไทย 4 สมัย ลงสมัครนายกอบจ.อุดรธานีลงแก้มือสู้อีกครั้งในสนามการเลือกตั้งท้องถิ่นนามพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง หลังจากที่ปราชัยในศึกเลือกตั้งใหญ่ปี 66 ให้แก่ณัฐพงษ์พิพัฒน์ชัยศิริด้วยคะแนนที่ทิ้งห่างหลายแต้มแถมวันเปิดตัวผู้ชิงลงสมัครนายกอบจ.วิเชียรก็เล่นใหญ่ติด backdrop ขนาดใหญ่บนเวทีและมีข้อความฝากฝังสราวุธกับชาวอุดรเป็นการประกาศให้รู้กันโดยทั่วกันว่าพร้อมจะส่งไม้ต่อให้กับป๊อป การหาเสียงในครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่พ่อใหญ่ของพรรคเพื่อไทยทักษิณชินวัตรจะเดินทางไปช่วยหาเสียงขึ้นเวทีจับไมค์ส่วนเรื่องที่จะลงไปหาชาวบ้านนั้นถ้าจำกันได้แม้วเดินหน้าโปรโมตตัวเองเรียกได้ว่าเช็คเรตติ้งตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา สำหรับอุดรธานีที่หลายคนเรียกว่าเมืองหลวงของคนเสื้อแดงภาคอีสานมีประวัติภูมิหลังกับพรรคไทยรักไทยมาโดยตลอดโดยเฉพาะในขณะที่มีทักษิณเป็นหัวหน้าพรรค และเมื่อมาถึงยุคปัจจุบันที่กำลังจะมีการเลือกตั้งอบจ.ในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้อดีตนายกทักษิณจึงต้องลงไปช่วยหาเสียงท่ามกลางกระแสทักษิณครอบงำเพื่อไทยทำเอาช่วงแรกเกรงไปหมดกลัวจะลำบากไปถึงลูกสาวที่เป็นนายกด้วยฉะนั้นจึงต้องระมัดระวังตัวเองแต่เมื่อสบโอกาสจังหวะดีก็ต้องลุยกอบกู้เมืองหลวงเสื้อแดงที่มีการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี 66 โดนพรรคก้าวไกลเจาะไข่แดงที่เขต1ศึกครั้งนี้เรียกว่าใหญ่หลวงยิ่งนักเพราะแกนนำทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านต่างส่งคนช่วงชิงแบบไม่มีใครยอมใครผู้ช่วยหาเสียงก็งัดไม้ตายไม้เด็ดออกมาเพื่อให้ชาวบ้านเลือกวัดกระแสพรรคประชาชนหมายมั่นตั้งใจจะปักธงให้ได้ในอุดรธานีเพราะดูจากการลงพื้นที่ถี่ยิบทั้งในระดับตำบลและอำเภอต่างหาเสียงแบบไม่ได้พักหายใจหวังจะเปลี่ยนใจชาวอุดรแต่เมืองหลวงคนเสื้อแดงใครๆก็รู้ว่ามีความผูกพันและศรัทธาในพรรคเพื่อไทยมานานยากที่จะเจาะในระดับท้องถิ่นแถมหาเสียงรอบนี้มีผู้ช่วยหาเสียงเป็นถึงผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยก็อาจทำให้พรรคประชาชนยากที่จะเกิด ปัจจัยที่สำคัญในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นคือกลุ่มคนวัยทำงานที่อยู่ในเมืองหลวงของประเทศซึ่งเป็นกลุ่มหลักที่สนับสนุนพรรคประชาชนทว่ากลุ่มดังกล่าวมักจะเมินเฉยกับการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นเพราะไม่สะดวกจะเดินทางกลับบ้านเพื่อเข้าคูหา ฉะนั้นจึงเป็นการบ้านชิ้นใหญ่ที่จะทำอย่างไรก็ได้ให้คนกลุ่มนี้กลับภูมิลำเนา ในทางกลับกันหากทำไม่ได้ เกมนี้จะพลิกไปให้ฝั่งพรรคเพื่อไทยถือไพ่เหนือกว่าทันที เพราะฐานเสียงของคนเพื่อไทยคือกลุ่มคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในภูมิลำเนาเดิมอยู่แล้ว ยิ่งได้แรงพ่อใหญ่ทักษิณไปหาถึงถิ่น ยิ่งจะมีเรี่ยวแรงออกมาเลือกป๊อปสราวุธแน่ ตัดฉากมาที่ความเคลื่อนไหวของพรรคคู่แข่งอย่างพรรคประชาชน กวักมือเรียกพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลกลับประเทศด่วนจีล่าสุดข้อกำหนดการเรียกเรตติ้งเรียบร้อยในวันที่ 15 พฤศจิกายน ตรงกับวันลอยกระทง พิธาพร้อมกับคณิสรเดินทางถึงหนองประจักษ์บริเวณสะพานปลาข้างจวนผู้ว่า ร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานี วันที่ 16 พฤศจิกายน เวทีปราศรัยใหญ่เวที 1 ตลาดนิยมอำเภอบ้านผือ เวลา 10:30 น.ถึง 12 น.เวทีปราศรัยใหญ่เวทีที่ 2 อำเภอหนองหาน เวลา 15:30 น.ถึง 7 น.และเวทีปราศรัยใหญ่เวทีที่ 3 หนองประจักษ์อำเภอเมือง เวลา 17 น.ถึง 19 น.นอกจากจะมีพิธาแล้วยังมีเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธน และช่อพรรณิกาวานิชผู้ช่วยหาเสียง ขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่โค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง ท้ายสุดสุดท้ายอีกไฮไลท์หนึ่งที่ต้องจับตาในวันที่ทักษิณเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี คือการพบกันระหว่างทักษิณกับขวัญชัยสารคำหรือขวัญใจไพพนา อดีตแกนนำฮาร์ดคอร์เสื้อแดง หัวหมู่ทะลวงฟันในม็อบ ซึ่งได้ข่าวว่ามีปัญหาด้านสุขภาพ รอบนี้จึงเป็นนัดสำคัญจะได้พบปะหน้ากับคนที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน ในกำหนดการทักษิณที่นอกจากจะไปช่วยหาเสียงในภารกิจนี้แล้ว ยังมีการไปพบปะกับชาวบ้าน ซึ่งเจ้าตัวยังยอมรับว่าอยากไปทุกที่ที่เขาไม่ลืมเรา นี่อาจจะเป็นการจุดพลุครั้งแรกในการเคลื่อนไหวทางการเมืองของทักษิณที่ชัดเจน และหลังจากนี้คงจะมีอีกเรื่อยๆ ทั้งนี้คงต้องคอยลุ้นผลการเลือกตั้ง ซึ่งจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความขลังของนายใหญ่ยังคงศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ วันที่ 24 พฤศจิกายนนี้รู้กัน